ใครที่กำลังจะซื้อ AirPods นะครับต้องหยุดดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีการเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่ในปี 2021 นี้นะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ล่าสุดนะครับผมที่ Apple ได้มีการเปิดตัวไปในต้นเดือนของธันวานะครับมีการเปิดตัว AirPods รุ่นใหม่เป็น AirPods ที่บุกเบิกวงการหูฟังครอบหูครั้งแรกของ Apple นะครับนั่นก็คือ AirPods Max นะครับผมที่เป็นหูฟังระดับพรีเมียมแบบครอบหูแบบนี้นะครับนี่ซึ่งพี่ตี๋โอนะครับก็ทำการ unbox แกะกล่องแล้วก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวนะครับสามารถย้อนกลับไปดูรีวิวของตัว AirPods Max ตัวนี้ได้นะครับผมซึ่งก็จัดอยู่ใน tier หูฟังพรีเมียมครอบหูแบบนี้นะครับผมหลายๆคนก็รู้สึกว่า มันก็ดูดีพรีเมียมนะครับมาพร้อมกับราคาที่ถือว่าพรีเมียมไหมนะอยู่ระดับประมาณ 10,000 กับอีก 9,900 บาทนะครับแต่หลายๆคนนะครับก็คิดว่ามันดูพรีเมียมคุ้มค่ากับตัวเรานะครับผมก็อาจจะทำการจะซื้อจะสอยนะครับพิจารณาตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าได้ดูคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่าอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับมีข้อมูลนะครับเพิ่มเติมหรือว่าข่าวหลุดประมาณนี้ยังคงเป็นข่าวลือนะครับจากผู้ใช้งาน Twitter ที่ชื่อว่า Apple Rumors นะครับผมตรงนี้เนี่ยเขามีการให้ข้อมูลนะครับว่าอาจจะมีการเปิดตัวหูฟัง AirPods อีกรุ่นหนึ่งนะครับในปี 2021 นี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาได้ให้รายละเอียดว่าตัวหูฟังตัวใหม่ที่จะเปิดตรงนี้นะครับจะเป็นหูฟังที่ต่อยอดจากตัวของ AirPods Max ตัวนี้นี่เองนะครับโดยเขาบอกว่าจะเป็น AirPods Max แบบ Sport Edition ด้วยนะครับ นี่ซึ่งไอ้คำว่า Sport Edition เนี่ยมันจะแตกต่างจากตัว AirPods Max ธรรมดาอย่างนี้ยังไงนะครับผมโดยเขาบอกว่าตัวของ AirPods Max Sport Edition ที่คาดว่าจะเปิดตัวนี้นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนวัสดุอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับจากที่ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับมีโครงเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งทำให้ตัวนี้เนี่ยมีน้ำหนักที่อยู่น้ำหนักที่มากอยู่นะครับอยู่ประมาณ384 กรัมเนี่ยจากที่พี่ตี๋โอได้รีวิวไปก็รู้สึกว่าไอ้น้ำหนักประมาณนี้มันก็หนักไปสำหรับการจะใส่เป็นนานๆหรือว่าใส่ออกกำลังกายนะครับผมแต่ความที่เป็น AirPods Max Sport Edition นะครับเขาบอกจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเป็นซิลิโคนนะครับหรืออาจจะใช้เป็นพลาสติกเสริมซิลิโคนอะไรแบบนี้นะครับทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเบาและเหมาะกับการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นคือเขาบอกว่าจะหนักอยู่ราวๆประมาณ 390 กรัมนะมันก็ถือว่าเบาเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการลดทอนในเรื่องของขนาดแบตเตอรี่นะครับให้มีความเล็กลงแล้วก็เบาลงมากยิ่งขึ้นจากตัว AirPods Max ตัวนี้นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมานะ Apple เขาเคลมมาประมาณ 20 ชั่วโมงในการใช้งานนะครับอาจจะมีการลดทอนอีกสักนิดนึงเพื่อให้ลดต้นทุนแล้วก็ลดเรื่องของขนาดแล้วก็เรื่องของน้ำหนักด้วยนะครับผมและนอกจากคาดว่าจะปรับเปลี่ยนวัสดุแล้วนะครับไอ้เรื่องของราคาเนี่ยก็จะมีการเบาลงมาจากตัว AirPods Max ตัวนี้เนี่ยอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมเพราะเขาคาดการณ์นะครับว่าตัว AirPods Max Sport Edition เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าตัวของ AirPods Max เนี่ยอยู่ประมาณ 7,000 บาทนะครับจะเหลืออยู่ที่ 10,000 กับอีก 2,000 ประมาณนั้นนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งแหละที่ใครที่กำลังมองแบบหูฟังครอบหูของ Apple ก็ต้องน่าจับตามองเหมือนกันนะครับว่าตัว AirPods Max Sport Edition เนี่ยตัวนี้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงจะแย่งฐานลูกค้ากับตัวพรีเมียมรุ่นพี่อย่างนี้หรือเปล่านะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับใครที่กำลังอยากจะได้หูฟังครอบหูของ Apple นะครับอย่าง AirPods Max นะครับอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้ตี๋ ice ก็เอามาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้กันก่อนนะครับเผื่อมีใครกำลังเล็งๆอยู่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครที่กำลังเล็งๆเหมือนกันนะเขาจะได้เอาคลิปนี้ไปช่วยในการตัดสินใจของเขานะครับว่าจะยังไงดีจะซื้อ AirPods Max ตัวนี้เลย หรือว่าจะรอ AirPods Max แบบ Sport Edition ดีนะครับผมฝากแชร์ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ